สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะเพิ่งติดไมค์ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม ถ้าใครที่เข้ามาแล้วนะคะ เสียงชัดภาพชัดหรือเปล่านะคะท่านผู้ชมคอมเมนต์มาด้วยนะคะ ก็ถ้าผู้ใดเข้ามาแล้วเนาะค่ะก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อท่านผู้ชมเด้อมื้อนี้เนาะค่ะพาท่านผู้ชมมาอยู่แม่ตะเคียนสร้อยมณีนะคะท่านผู้ชมวันนี้วันที่ยี่สิบห้านะคะยี่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะท่านผู้ชมกะมีแม่นกเนาะค่ะเพิ่นกะให้ซื้อดอกไม้เนาะค่ะมามาไหว้มาไหว้แม่สร้อยมณีเนาะค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบห้าเป็นวันคริสต์มาสนะคะท่านผู้ชมเนาะกะเปลี่ยนชุดให้แม่นำเนาะค่ะอันที่จริงแม่นกเราสั่งสั่งชุดมาชุดสีแบบอีกสีหนึ่งแต่บ่ทันมาฮอดเนาะค่ะก็เลยเอาชุดที่ว่าน้องน้ำมาถวายแม่ของงวดที่แล้วเนาะค่ะก็เลยเปลี่ยนให้แม่เป็นชุดสีน้ำเงินนะคะท่านผู้ชมเนาะใครเข้ามาแล้วทักทายแน่เด้อท่านผู้ชมคอมเมนต์บ่ทันขึ้นเลยอ่ะโอเคขึ้นแล้วชัดอยู่สวสวัสดีค่ะอ่ะโอเคนะคะเสียงชัดภาพชัดนะคะท่านผู้ชมเนาะกะมื้อนี้มากับแม่เนาะค่ะมากับแม่สองคนคือมาฮอดแตะโดนแล้วท่านผู้ชมก็คืออันเปลี่ยนชุดให้เพิ่นอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชมกับเปลี่ยนกับแม่สองคนเนาะค่ะเปลี่ยนกับแม่ก็คือแม่ก็คือช่องป้าต้อยเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเปลี่ยนนำกันสองคนกะงุ่มอยู่ <laughs> เนาะค่ะกะบ่ค่อยถนัดแนวแบบนี้ปานใดแต่ว่ากะเฮ็ดได้อยู่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะไปจักโมงเหรอคือเสียงนกอันนี้คือฮ้องเนาะค่ะไปท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเตรียมของกราบไหว้แล้วก็ไปเบิ่งแม่สร้อยมณีนำกันเนาะค่ะเพิ่นเปลี่ยนชุดใหม่แล้วเพิ่นสิเป็นแบบใดเนาะไปมื้อนี้เอารถรถใหญ่มาแล้วก็ซื้อดอกกุหลาบมานำเด้ท่านผู้ชม
อ้าวดอกกุหลาบน้องน้ำเพิ่นไปซื้อดอกกุหลาบมานึกว่าสิบ่ได้ แม่นบ่มื้อนี้
หาจนว่า
นึกว่าจะไม่ได้
หาจนว่า เพราะว่าร้านที่เคยไปซื้อนำอะเพิ่นบ่มี เพิ่นว่าช่วงนี้ดอกกุหลาบ อั่น หายากเพิ่นว่าจั่งซี้
มันมันหน้าแล้งบ่หึเนาะ
บ่รู้เนาะ บัดนี้ก็เลยไปซื้ออีกเจ้าหนึ่งแพงกว่าเก่า
อืม
นะคะ ก็บ่เป็นหยัง
ก็บ่เป็นหยังว่าแต่ได้มาให้เพิ่นสีใด
แม่น สีแดง แต่ว่าแพงกว่ากัน
สีแดงนะคะ
แต่ว่าบ่งาม
อืม
บ่ บ่งาม
มันก็บ่คือหน้านั้นเนาะช่วงนั้นจั่งมีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆอืม
แม่นเนาะค่ะท่านผู้ชม
หน้าฝนอันนี้ก็เป็นหน้าแล้งเนาะค่ะท่านผู้ชม
นี่ นี่นะคะท่านผู้ชม
ไม้หน้าแล้งก็รู้ๆกันอยู่เนาะค่ะ
แม่ตะเคียนสร้อยมณีเปลี่ยนชุดใหม่ให้แล้ว งามคือเก่าเนาะท่านผู้ชมเนาะสวยงามเหมือนเดิม
แต่ว่าลมลม
เครื่องชุดคือเปลี่ยนให้หมดนะคะ แบบสร้อยต่างหู เข็ม เข็มขัดบ่ อืม เปลี่ยนให้เบิดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่ามันจะมีในชุด ชุดที่ว่า เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้เนาะค่ะท่านผู้ชม อ่ะ อันนี้ก็ของไหว้นะคะ ของไหว้เดี๋ยวค่อยจัด เดี๋ยวค่อยจัดใส่ ใส่อั่นถาดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ นี่ แม่ตะเคียนสร้อยมณีนะคะ ชุดใหม่
บางหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน
นี่
ออกเลยเพราะว่ามันพลอยแห้ง
เปลี่ยนชุดใหม่ให้สวยงาม
สีน้ำเงินอย่างสดใส
สีน้ำเงินนะคะ
ต้อนรับปีใหม่
ต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าเนาะแม่เนาะ เปลี่ยนชุดให้แล้วอย่างงามเลย
เพิ่งเปลี่ยนเนาะชุดแรกที่มากับเพิ่นเอง
แม่นค่ะ
ชุดแรกที่มากับเจ้าแม่อันนี้เป็นชุดชุดที่สองนะคะที่เปลี่ยนให้เพิ่น
อัน ท่านผู้ชมคันบ่เรียบร้อยอิหยังจั่งใดก็ขอโทษขออภัยเด้อท่านผู้ชมเด้อ เพราะว่าก็ อั่น บ่แม่นช่างเนาะ
แม่นบ่แม่น
บ่ บ่แม่นช่างก็
ไม่ใช่ช่างแต่งหน้าแต่งอิหยัง
เนาะค่ะ ก็แต่ว่าก็พอเฮ็ดได้อยู่นี่ก็เฮ็ดให้แม่ เปลี่ยนชุดให้แม่เนาะค่ะท่านผู้ชม นี่
ก็สิบ่เป็นอุโยอาญาดอกมั้ง
แม่ตะเคียนสร้อยมณีนะคะ เพราะว่าที่เพิ่นถนัดน่ะหมอหญิงกับอั่นพี่ปู่นั่นเพิ่นบ่ว่างเนาะค่ะท่านผู้ชม
แม่นเพิ่นบ่ว่าง
น้องน้ำก็เลยเปลี่ยน เปลี่ยนให้กับแม่สองคนเนาะค่ะ
พี่ปูเพิ่นก็ติดงานเฮ็ดงานประจำแล้วก็รับงานอีกก็ถือว่าสวยแล้วล่ะบ่ได้เป็นอุโยอาญาดอกก็เป็นใส่ชุด
นี่ อันนี้ แม่ตะเคียนสร้อยมณีเหมือนกันนะคะรูป
แต่ว่าก็ลมลมมาเนาะค่ะ
รูปแบบเป็นรูปปูนเนาะค่ะ กับ อันนี้เป็นที่ว่าเปลี่ยนชุดได้เนาะค่ะ
สวยงาม
ก็เปลี่ยนชุดให้เพิ่นแล้วเรียบร้อย
ไปค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวป้าต้อยสิเตรียมของก่อน มีดอกกุหลาบด้วยนะคะ เอาดอกกุหลาบใส่แจกันนี่เนาะ
จ้าก็ใส่เดียวกันนั่นล่ะเพราะว่าอันนั้นมันแตก
แจกันนั่นแตก
อืมสวยงามท่านผู้ชม โอ้เสียง เสียงรถหาเสียง
เออ
นะคะต่างหูอะไรเอ่ยผมเผ้านะคะโอเคลูกนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง
สวย
เอาแม่มานั่งข้างนี้ปุ่นท่านผู้ชมเห็นวาวบ่ปุ่นใช่ล่ะอืมวาวมันล่มเนาะค่ะช่วงนี้ก็มาล่มอีกแล้วปุ่น
ยามคืนอากาศเย็น
เขาก็วิ่งว่าวกันเห็นบ่
ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
วาวเลยนะท่านผู้ชมนะ
อากาศเย็นมาก ลมแรง
ไปเดี๋ยวไปตั้งกล่องเนาะไปเตรียมของไหวแม่ตะเคียนสอยมานี่น้ำกันเนาะค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านที่กำลังรับชมคลิปอยู่ในขณะนี้นะคะ
เดี๋ยวค่อยมาอ่านคอมเมนต์เด้อท่านผู้ชมเด้อสิไปนั่งสาดก่อนเดี๋ยวค่อยอ่านคอมเมนต์เด้อค่ะเมื่อวานน่ะไปไลฟ์สดมันฮ้อนท่านผู้ชมมันก็เลยแบบตัดไปเลยเนาะค่ะ
ใส่น้ำไม่หลายบ่จังแย่กันจังบ่ลม
แมน
เดี๋ยวน้ำอยู่นี่ใส่
ผลไม้มื้อนี้ต้มไข่มานำสามฟอง
สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องน้องน้ำด้วยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ
ได้ไปตั้งสองมื้อไปซื้อดอกกุหลาบ ไปนำหาดอกกุหลาบท่านผู้ชม เนี่ยมันดอกไม่ใหญ่นะ แต่ก็บ่เป็นหยังดอกอะ
นี่เนาะค่ะเพิ่นว่า ต้มไข่มาสามหน่วย เพิ่นว่าไข่ต้มเนาะค่ะท่านผู้ชม อืม ช่วงนี้เขาเจ้าก็หาเสียงกัน
มื้อนี้สิขอเลขอยู่บ่
ขอเลขธูปซะ บางบางคนเพิ่นก็ว่า ขอเลยว่าซั่น เพิ่นก็สิได้
เดี๋ยวเพิ่นสิว่าหลายโตแหม
เออ
อันนี้มาเป็นน้องน้ำมาเป็นครั้งที่สองนะคะท่านผู้ชม
จุดเลขธูปอย่างเดียวก็ได้ ผู้ลางคนเพิ่นก็อยากได้ไป ไปต่างประเทศ แล้วแต่เพิ่นสิเอาไปล่ะวะเนาะ ทางช่องก็มาหาเป็นแนวทางให้เพิ่น แล้วแต่เพิ่นสิไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทางใด แต่ว่าคันเพิ่นได้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ให้เพิ่นโชค อืม สาธุเด้อ
แต่ว่าศาลใหม่แม่ก็สิเฮ็ดหลังปีใหม่พู้นเนาะ หลังปีใหม่พู้นล่ะค่ะท่านผู้ชม
เขาเจ้าชาวบ้านเพิ่นมาเลี้ยงวัว
อืม อืม
ถ้าเกิดเอา โอ้ง่วง แต่ว่าลมแห้งๆเด้
โอ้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 
อืม
เดี๋ยวนะคะท่านผู้ชม บ่ได้รีมาแต่บ้าน
ก็จะจุดเทียน
ปกติน้องน้ำจะรีใบออกมาแต่บ้าน วันนี้บ่ได้รีมา มาเลย
เอาเทียนอยู่นี่ก็เบิดเลยเนาะ น้ำก็ลืมเอาเทียนมาบ่ มันจุดกับล่มลม กินใบไม้ใบไหลงัวก็ได้ เอาดอกสีแดงบ่มีหนามตัน
มีอยู่ มีบ่หลาย
ดอกไม้หนาแรง ที่พ่อช่วงนั้นท่านผู้ชมเอ้ยมีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆ มีแต่ช่อใหญ่ๆ
อันนี้ก็งามอยู่
อันหนึ่งดอกน้อย
แล้วมันบ่
อืม
ไปท่านผู้ชม ดอกหน่อยเทิงแจกันใหญ่ <laughs> ปึ๊บ มา มา บอกกล่าวแม่ตะเคียน สร้อยมณีนำกันเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ
อืมแจกเบิดบ่ คือบ่เบิดจักเสียง เนาะ
เอาสีดำนั่น มันกล่องก่อน แม่นค่ะ เปลี่ยนชุดให้แม่เอง เปลี่ยนกับอันยายต้อยเนาะค่ะ สองคน ลมแห้งค่ะ
คันมีชุดมาก็เปลี่ยนได้อยู่ค่ะท่านผู้ชม
ไปท่านผู้ชม มา ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายก็ได้เด้
อืม
เพราะว่ามาแล้วรอบนึงเนาะ
แม่น
มา มากราบมาไหว้แม่นำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ
เอาของมาไหว้เพิ่นนำ
ตั้งจิตอธิษฐานเนาะค่ะ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุ สาธุ สาธุเด้อ แม่ตะเคียนสร้อยมณีมื้อนี้ลูกหลานน้องน้ำ Channel แล้วก็ป้าต้อย Channel ก็ได้เดินทางมามาหาแม่ มาเปลี่ยนชุดให้แม่ เปลี่ยนชุดสีน้ำเงินอย่างงาม มาเปลี่ยนให้แม่ แล้วก็ได้นำดอกกุหลาบสีแดงมาไหว้แม่พร้อมทางผลไม้และบ่ว่าสิเป็นสับปะรดส้มลูกพลับแอปเปิลสาลีน้ำแดงน้ำไข่ต้มมื้อนี้ก็ได้นำมาไหว้แม่เด้อแม่เด้อโค้งสุดท้ายก็ได้มาเปลี่ยนชุดให้นำให้แม่ได้มีชุดใหม่ใส่
แม่น
ต้อนรับปีใหม่เด้อแม่เด้อมื้อนี้ก็สิขอแนวทางเป็นโค้งสุดท้ายก็ว่าได้เนาะค่ะสำหรับกับแม่ตะเคียนสร้อยมณีมื้อนี้ลูกหลานก็สิขอเลขธูปนำแม่ เลขธูปอย่างเดียวเด้อแม่เด้อของงวดวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านี้ให้แม่โปรดสงสารเมตตาดลบันดาล ให้เลขเข้าตามโตตรงๆเด้อแม่เด้อหลังคาหมองอยู่หมองเศร้าศาลใหม่ลูกหลานก็สิเฮ็ดสิสร้างให้หลังปีใหม่พร้อมทางลูกหลานแม่ทุกๆคนเด้อแม่เด้อแม่สร้อยมณีมื้อนี้แนวอยากแนวกินแม่ก็มาจมหับจับเอาเด้ออันใดเฮ็ดบ่ถือบ่ต้องบ่ควร แม่ก็อย่าให้ลูกหลานเป็นบาปเป็นกรรมเด้อสาธุสาธุสาธุ
สาธุส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้โชคให้ลาภเด้อเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณี
อือ
ให้เอฟซี
เออ
ลูกหลานแม่สุผู้สุคนที่เพิ่นกำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำก็จั่งสิได้มาซอยสร้างคนละเล็กละน้อย
อ่ะนะคะท่านผู้ชม ขอเลขธูปอย่างเดียวเด้อ
มาฮอดมาถึง
สาธุแม่ ลูกหลานสิขออนุญาตเสี่ยงเขย่าออกตัวใดเสียออกแม่หยิบออกมาให้แน่เด้อแม่เด้อให้กระเด็นออกมาเด้อสาธุ หึหึ รุดเหรอไป
ใช่
<laughs>
เอ้า
รุดเลย
เออนี่เนาะค่ะ เดี๋ยวป้าต้อยสิขอจุดเลยเลขท้ายสามตัวตรงๆ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แม่ให้แล้วโค้งสุดท้ายนี่ล่ะ เอา สิจุดให้เลย เฮงๆรวยๆกันสุผู้สุคนลูกหลานแม่สุผู้สุคนที่เพิ่น มีจิตศรัทธาใจศรัทธากับแม่ตะเคียนสร้อยมณีก็ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำให้เพิ่นได้
อือ
รางวัลใหญ่แม่แม่
โอ้ยหนีบมือเจ้าของ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ คันเพิ่นกลับบ้านกลับช่อง มายามบ้านยามช่องยามพี่ยามน้องยามพ่อยามแม่ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภ เพิ่นจั่งสิมีเงินมีทองมาสร้างช่วย ผู้ลางคนก็ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานไปทำมาหากินงอบนำปากนำท้อง มันทุกข์มันยากก็เลยไปอยู่ต่างแดนต่างถิ่นผลัดลูกผลัดเต้าผลัดพ่อผลัดแม่ อยู่คนละหม้องละบ่อน ก็ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำให้เพิ่นได้กลับมาไหว้แม่ปีใหม่นำแหน่เด้
เลขธูปนะคะ
อ ที่อยู่กวนอยู่ไกล
แม่เอาขวดน้ำอยู่หันมาในนั้นที่นอนอยู่ สิเอาไปหดอัน สิเอาไปหด
อันนี้ก็ได้จุดแล้วเนาะค่ะจุดเลขธูปนะคะ
ดอกไม้ นะคะ ไป
ขอแม่เลขธูปอย่างเดียว
รดน้ำดอกไม้
มาโปรดภายให้ลูกให้หลานเด้
นี่ท่านผู้ชม
อแม่เอ้ย เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง
นี่แหม งามคัก งามคักท่านผู้ชม ดอกบานไม่รู้โรยใช่ไหมคะ แถวบ้านเอิ้นดอกสามปีบ่เหี่ยว
โอ้ย ว่าแม่นรถผู้ใดพ่อค่ะหวัดดีค่ะ นี่ล่ะก็มาแล้วมาเปลี่ยนชุดให้แม่เพิ่นนำ
ดอกสามปีบ่เหี่ยว
โชคบ่เข้าวะ
โซบ่เข้าวะ
ได้มาจุดธูปอยู่
เออแต่ว่าเพิ่นให้อยู่เด้
ให้สี่ เพิ่นให้สี่แปดสี่แปดกับสามเก้าไปซื้อหวยลาวเมื่อคืนไปออกว่าเพิ่นให้สี่เก้ากับสามเก้าตอนนี้ไปซื้อสี่เก้ากับสามเก้าไปออกเก้าสองกับสี่แปด
อืม อืม
ดอกง่ายคักเลย
อืม
งวดก่อนก็ออกที่ละ
ท่านผู้ชม มีแต่แบบสวยๆเลย
งวดก่อนก็ได้ห้าหกหกห้า
นะคะ
มาไปออกไปออกสี่หกแหม่
อืม
นำกับว่าท่านยังว่าแต่ว่าลองอีกอยู่นี่
ผู้ใดมาบุท่านผู้ชม <laughs> แต่ว่าเพิ่นรู้จักกันกับแม่อยู่
ค่ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม มาขอโชคขอลาภกับแม่ตะเคียนสร้อยมณีนะคะ
อันนี้ขยะนะคะขยะ
เดี๋ยวรอเลขธูปเนาะค่ะ โค้งสุดท้าย
แม่เอาไม้มานะ
โค้งสุดท้ายนะคะ โค้งสุดท้ายป้าต้อยกับน้องน้ำมาเปลี่ยนชุดให้เจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณี
นี่ กุหลาบแดง
เดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปไปพร้อมกันเลยค่ะท่านผู้ชม มาลุ้นเลขธูปไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไม่ไม่แม่เพิ่นให้โชคให้ลาภแท้
เดี๋ยวค่อยดูเลขธูปนะคะท่านผู้ชมเลขธูปใหม่บ่ทันเบิด
เดี๋ยวป้าต้อยสิพาลุ้นไปพร้อมๆกันเลย กับเลขธูปนะคะ สาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีปังปังเด้องวด
ค่ะเปลี่ยนชุดใหม่ให้สวยมากนะคะ
เดี๋ยวป้าต้อยสิตั้งกล้องให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ตั้งกล้องให้ดูเลยนะคะ ไปลุ้นไปพร้อมๆกันเลยว่ามาขอโชคขอลาภของงวดวันที่สองมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านี้ ว่าเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีสิให้โชคให้ลาภกับลูกหลาน
แม่ตะเคียนสร้อยมณี
ที่กำลังติดตามรับชมคลิปอยู่ใน
เลขบัญชีเหรอคะ
หัวสามตัว
เลขบัญชีก็บัญชีเดิมเลยนะคะท่านผู้ชม ธนาคารกรุงไทย หกเจ็ดหกสี่สองแปดแปดสามเก้าเก้า นะคะ กานต์ทิตาดวงจันทร์นะคะ หรือว่า หรือว่ากดตรงคำว่าเพิ่มเติมก็ได้นะคะ มันน้องน้ำก็ ก็เขียนไว้มองหันอยู่เนาะค่ะ เลขบัญชีนะคะ บัญชีเดิมเลยนะคะ ถ้าบางคนอาจจะรู้แล้วนะคะ ท่านผู้ชมถ้าเป็นบัญชีอื่นนะ ห้ามโอนเด็ดขาดนะคะ ท่านผู้ชมเกิดอีหยังขึ้น น้องน้ำบ่รับรู้นำ เพราะว่าน้องน้ำคือมีบัญชีเดียวนะคะ คือธนาคารกรุงไทยนะคะ แล้วก็เป็นชื่อของน้องน้ำ กานต์ทิตาดวงจันทร์นะคะ ท่านผู้ชม เลขบัญชี หกเจ็ดหกสี่สองแปดแปดสามเก้าเก้า แค่นั้นนะคะ ท่านผู้ชมบ่เห็นไปศาลปู่อ่าง โอ้ย แห้ง ตรงนั้นคือแรงมากนะคะ บ่มีหมู่เขาก็บ่กล้าไปแล้วเนาะ เนาะค่ะ แห้งอีหลี ที่นอกจากชาวบ้าน นอกจากที่ไปพ้อเองแล้วก็ชาวบ้านเพิ่นเว้าให้ฟัง หรือว่าคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาเส้นนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม แรงจริงนะคะที่นั่นน่ะ เลขธูปไหม้เบิดไปแม่
ยัง ตัวที่สองกำลังจะไหม้
เลขธูปยังไหม้ไม่หมดนะคะ ฝากเบาแพ็ค บ่าวแพ็ค <laughs> ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะบอกให้นะคะ แต่ว่าบ่าวแพ็คสิไปหรือบ่ไปก็อีก อีก อีกเรื่องหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
งัว
งัวเขาคอกเลย เอ้า งัวสองตัวนี้ย่างกลับไปกลับมาอยู่
เมื่อยางกลับไปกลับมา
<laughs> ไป ไปเมืองเลขธูปนำกันท่านผู้ชม
มีสี่มีเก้านะคะท่านผู้ชม สี่เก้าแต่ว่าป้าต้อยมีความรู้สึกว่าอย่าบอกเด้อว่าตรงกันกับยุทธานนั่นที่นำแม่สร้อยมามีมา
เดี๋ยวนะ
เพิ่นที่มาถวายตอนแรก
มีสี่มีเก้า
แม่นค่ะ เหลืออีกตัวหนึ่งนะคะ แม่สร้อยมณีมาถวาย ยี่สิบสาม สคสองห้าหกแปด
หาไม่เจอ เดี๋ยว เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะคะ เดี๋ยวลงไลฟ์สดก่อนนะ เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะคะ ในคอมเมนต์ เดี๋ยวแต่ว่าต้องรอให้ไลฟ์สดเสร็จนะคะ แล้วก็ค่อยเข้ามาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็จะปักหมุดไว้ที่ตรงคอมเมนต์นะคะ
เอาเลขธูปคือหันไปจั่งซั้น ขออนุญาตเด้อ ต่อยปักบ่แน่นแท้เลย อืม
ที่เก้าสามหรือเปล่า
โค้งสุดท้ายเด้
แม่เอามือเอามือบังบังหมองหันมา
อ โค้งสุดท้ายเด้อเจ้าแม่เอ้ย ให้โชคให้ลาภที่เคยให้มาน่ะ สี่เก้าหยังน้อสี่
หรือว่าเจ็ดท่านผู้ชม
คันสี่เก้าเจ็ดตรงกับตัวนั้นเลยนะ
บ่สามกับเจ็ดล่ะ ตรงกับตัวใด
นั่น
อ๋อน่าจะเป็นเจ็ดแหละ
อืม แต่ว่ามีความรู้สึกว่าตรงกับตัวนั้น เพราะว่าบ่ทันได้ออกเลย เก้าสี่เจ็ดนั่นน่ะ นั่นท่านผู้ชม ป๊าด มีความรู้สึกแบบนั้นอีหลี แม่นอีหลีท่านผู้ชม บัดทีนี้ นั่น สี่เก้าเจ็ด ท่านผู้ชม
สี่เก้าเจ็ด สี่เก้าเจ็ดนะคะท่านผู้ชมหรือว่าสี่หกเจ็ดเนาะสี่เก้าเจ็ดหรือ
อืม
<laughs> สี่เก้าเจ็ดหรือว่าสี่หกเจ็ดเนาะค่ะท่านผู้ชม
สี่เก้าเจ็ด ท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ขอให้โชคดีปังๆเฮงๆกันทุกๆท่านนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าเลขธูปมาตรงกันกับหม่องที่ว่าอยู่ฐานแม่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
อืมโชคดีเด้ อค่ะ อืม อืม ป้าต้อยมีความรู้สึกว่าเนาะค่ะท่านผู้ชม
ก็
เดี๋ยวสิส่องให้เบิ่ง ก็โชคดีเฮงๆปังๆกันทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะ นั่นเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยว โอ้ เดี๋ยวป้าต้อยสิไปส่องให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ
สี่เก้าเจ็ดหรือสี่หกเจ็ดนะคะท่านผู้ชม
มีความรู้สึกว่า
ตามนั้น
เนี่ยหม้องนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม ตั้งแต่นำมาถวายตอนแรกแล้วนะคะ วันที่ยี่สิบสามสิงหาคมสองห้าหกแปด เนาะค่ะท่านผู้ชม บัดทีนี้มานี่ก็รู้สึกว่า
ปุ่น ตรงกับนี่
เก้าสี่เจ็ดมันบ่ทันได้ออกหรือว่าสิเป็นเลขลอย
ตรงกับตรงนี้นะคะเก้าสี่เจ็ด
นี่เนาะค่ะส่องให้เบิ่งสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องก็มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ แต่ว่าป้าต้อยมาเก้าสี่เจ็ดท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายปังแท้กับเจ้าแม่ตะเคียน สร้อยมณีนะคะ มาขอโชคมาขอ
ไป ตามนั้นนะคะท่านผู้ชมกะ
เลขเด็ดแล้ว
อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องน้ำ Channel ด้วยนะคะท่านผู้ชมแล้วก็
เปลี่ยนชุด
ทีมงานทุกๆช่องไม่ว่าจะเป็นมาวิน Channel ป้าต๋อย Channel บ่าวแพ็ก Channel หนุ่มอามคนเดิมและพ่อทองแหลกคนเดิม
เปลี่ยนชุดให้ใหม่ด้วยเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณี
นะคะท่านผู้ชมพบพอกันไหม
ขอโชคงามเด้อ
คลิปหน้า เด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
เด้อเปิดโชคเปิดดวง
กะ บ่รู้สิพาท่านผู้ชมไป
โชคให้
ศาลใดอีหยังจังใดเนาะกะ รอชมรอติดตามนะคะขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาดูไลฟ์สดในวันนี้สำหรับวันนี้
มากราบ
น้องน้ำกับแม่เนาะค่ะขอตัวลาท่านผู้ชมทุกๆท่านไปก่อน
กับดอกกุหลาบนะคะ
สวัสดีค่ะ